สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาสวนอีกตามเคยจ้ะ มารดน้ำไว้เพราะว่าพรุ่งนี้อากาศจะประมาณ 21 องศาจะร้อนจ้ะ จอยกลัวดินมันแบบว่าบางกระถางอ่ะ ไอ้ดินมันจะแห้งเร็วไง จอยก็เลยต้องมารดน้ำจ้ะ มารดน้ำไว้เพราะพรุ่งนี้จอยคงไม่มาจะมันร้อนเกินจอยเหนื่อย จอยอยากจะพักผ่อนหน่อยเนาะ ก็เลยมารดวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ร้อนจัดก็อยู่บ้านจ้ะ แล้วจอยจะพาดูมะเขือเทศก่อนงวดนี้จอยจะเด็ดใบเขาออกจากมะเขือเทศนะเพื่อนๆนะ อันนี้น้าสาวแอนดี้เขาแนะนำนะ อยากให้เขาแตกกิ่งเยอะๆ ให้เด็ดใบใหญ่เขาออกจ้ะ เราอย่าไปเสียดายมัน มันจะได้แตกกิ่งเยอะๆ ถ้ามันแตกกิ่งมันก็จะติดลูกเยอะๆ มันจะไม่ได้ว่ามีแค่กิ่งเดียวทั้งต้นอ่ะ เด็ดกิ่งเขาออกจ้ะ เด็ดกิ่งเขาไหน เด็ดใบใหญ่ๆเขาออก เราไม่ได้ใส่ถุงมือมันเล็บดำเลยทีเนี้ย เด็ดมะเขือเก็บไอเนี่ย เก็บกะเพราแมงลักโหระพาทีไรลืมใส่ถุงมือเพื่อนๆ เล็บก็จะดำ เป็นไรหรอก ไม่มีใครมานั่งกินข้าวด้วยหรอกจ้ะ บางทีคนเรามันก็ลืมเอามานะ เนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเด็ดออกเลยจ้ะเนี่ย เราไม่ต้องการกินใบมันนะ เราต้องการกินลูกมัน ถ้าเอาแต่ใบไว้ทีเนี้ยไอสารอาหารมันก็จะไปเลี้ยงแต่ใบ ไม่ไปเลี้ยงลูกอะจ้ะโล่งๆไว้อย่างนี้ อันนี้กำลังจะติดลูกจ้ะ มะเขือเทศไทยนะเพื่อนๆนะ พันธุ์ไทยเราจะพันธุ์ไอ้นี่ พันธุ์มะเขือเทศสีดาจ้ะ เอาไว้ใส่ส้มตำกินกับสลัดอะไรเงี้ยจะอร่อยอยู่ เนี่ยเด็ดออกอีก มันไม่สมควรที่จะเยอะ เดี๋ยวจอยก็ต้องหาตะข่ายมาคุมดูแล้ว เพราะว่านกนี่ชอบก่อกวนอยู่จ้ะ เด็ดไปกองๆให้เขาเหี่ยวตรงนั้นแหละ นี่ก็ไอ้นี่จ้ะ ไอ้ผักสลัดจอย ปลูกคละเคล้ากันไว้จ้ะ พอให้ได้เก็บกินเนาะ จอยก็เอาแตงกวามาลงตรงนี้หมดเลยเพื่อนๆ ไม่เอาลงไม่ได้อะ เราจะไม่ได้กิน ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า อันนี้ซื้อมามันก็เหลืองเห็นไหม อันนี้ก็โอ้ยปลูกตั้งนานละของไทยเราอะติดลูกเห็นไหม ต้นเล็กๆอะอาจจะโตเร็วช่วงหน้าร้อน ช่วงร้อนจริงๆอะอันนี้ก็กุ้ยช่ายเดี๋ยวจอยว่าจอยจะตัดไปอยู่เพื่อนถ้าไม่ตัดไป มันจะไม่ขึ้นมาอีกเนาะต้องค่อยๆตัดไปจ้ะคาวตอง อันนี้ข้าวตอง กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็จะสับสน กุ้ยช่ายก็จะเรียกว่าขึ้นช่ายตลอด ถ้าเป็นแมงลักก็จะเรียกโหระพา ถ้าโหระพาก็จะเรียกเป็นแมงลัก เพื่อนๆจอยสับสน กับตัวเองไม่ใช่สับสนกับต้นไม้นะ สับสนกับตัวเองจ้ะ อันนี้พริกจ้ะ พริกพันธุ์อะไรไม่รู้จ้ะ ของฝรั่ง จอยซื้อพันธุ์เนี้ย เนี่ย พริกฝรั่ง จอยซื้อมา อันนี้ของน้องคนไทยเขาให้มาจ้ะ โตช้าหน่อย อันนั้นก็ของลูกค้าแอนดี้ให้มา ดูสิ วันนั้นจอยถ่ายไปเนาะ มันยังลูกเล็กๆตอนนี้ออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม พริกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆเนี่ย พันธุ์สีม่วงเนี่ย เห็นไหม สีม่วงเลยจ้ะเนี่ย ไม่รู้พริกอะไร วันนั้นถ่ายไปยังเล็กๆอยู่เนาะ นี่ติดลูกแล้วจ้ะ มะเขือก็ออกดอก ตัวแรกๆออกดอกเกือบทุกต้นละ อันนี้ก็บรรดาพริกหนุ่มจ้ะ มะเขือไข่เต่าก็ออกดอกทุกต้นจ้ะ อันนี้ก็ลูกโตละ มาวันนั้นนะลูกเล็กนิดเดียวเห็นไหม ลูกโตละ อันนี้มะเขือไข่เต่านะเพื่อนนะ พันธุ์สีขาว นั่นก็มะเขือไข่เต่า นี่พริกหนุ่มกำลังออกดอกจ้ะ จอยพยายามจะเอากล้องช้าๆ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าโฟกัสไม่นาน บางทีจอยมานั่งตัดต่อ จอยก็คิด จอยก็เห็นจอยโฟกัสไม่นานจริงๆแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวโฟกัสไม่ เอาช้าๆให้เขาเห็นแบบเนาะ ให้เห็นแบบคักๆก่อน คักๆด้วย <laughs> นี่เด็ดมันออกจ้ะ ไอ้ก้านไหนที่ว่ามันอยู่กับพื้นอะติดกับพื้นอะเดี๋ยวเชื้อรามันจะขึ้นมาเนาะ พวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างเงี้ย จอยก็ไม่ได้เก่งในการปลูกผักหรอกนะเพื่อนๆนะ เราก็ปลูกในสไตล์ของจอยดูแลแบบในสไตล์ของจอยเองนี่แหละมั่วๆของจอยเนี่ย อันนี้มะเขือ ก็เริ่มออกติดลูกก็แหละ นี่ต้นเล็กๆเองเพื่อนๆ อันนี้ก็มะเขือยาว มะเขือยาวฝั่งนี้จะงามอยู่ แต่นี่ก็มะเขือยาวไม่งามนะ เพาะพร้อมกันปลูกพร้อมกันนะเพื่อนๆ นี่ก็มะเขือยาว นี่ก็มะเขือยาวไม่งาม นี่ก็มะเขือยาว อันนี้ก็มะเขือไข่เต่าทั้งนั้นนะจ๊ะเนี่ย มะเขือไข่เต่า อันนี้พริกที่น้องเขาให้มา น้องคนไทยเขาให้มา จอยก็พยายามจะเพาะไว้อย่างนั้นเผื่อได้กิน เอาตรงนี้ออกหน่อย มันจะเยอะเกินไป กิ่งมันจะเยอะเกินไปน้ำก็เล่มๆน้ำโอ้โหคมมากเลย นี่ไงเริ่มติดดอกแล้วไงเนี่ย ไอ้มะเขือยาวจอยเริ่มติดดอกแล้วมะเขือยาว โฟกัสมะเขือยาวให้เพื่อนดูหน่อย เริ่มติดดอกแล้วจ้ะน่ะ นี่ก็ติดดอกเหมือนกันจ้ะ มีอยู่ประมาณ4ต้นที่งามมะเขือยาวนี่ นอกนั้นไม่งามมันก็เดี๋ยวก็งามหรอก ใจเย็นจอย นี่ก็ ติดลูกละมะเขือต้องใส่มะเขือคางกบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็ดอันนี้เขาออกหน่อย เยอะเกิน ถ้าไม่เด็ดมันก็จะไม่โตจ้ะเด็ดหน่อย แขนงมันเยอะก็เด็ดออกจ้ะ เราไม่ต้องเสียดายมัน เราอยากกินลูกเราไม่อยากกินแขนง จอยตัดไอ้นี่ออก ดอกไอ้ buttercup ออก เพราะว่า ดอกมันร่วงแล้วไงเพื่อนๆเลยก็เลยตัดให้อากาศมันถ่ายเทตรงต้นกล้วยจอยเนี่ย กล้วยกอเนี้ยนะ จอยได้ไอ้นี่ได้แบบขยาย หน่อนะ ประมาณ 7-8 หน่อแล้วให้เพื่อนบ้านให้ย่าให้ คนที่ว่า เขาอยากได้อะ ต้นดอกขนแกะเนี่ยหนังแกะ นะเนี่ย นุ่มดีมากเลยเพื่อนๆ ดอกหนังแกะ ดอกป๊อปปี้ก็งามอยู่นะ ให้ดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาจ้ะ จอยก็ มาทำเดี๋ยวจะไปซื้อตะข่ายมาทำเป็นค้างให้พวก ไอ้แตงกวาจอยก็ปลูกอันนั้นอัดอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่มีที่จะลงแล้วไงข้างนอกลงไม่ได้ดินแข็ง จอยก็อัดอัดอัดกันอย่างเงี้ยช่างมัน แล้วก็เอามาละต้นหนึ่งมาใส่ตรงนี้ลองดูว่าดินฝั่งนั้น กับดินฝั่งเนี้ยอันไหนมันจะปลูกงามรู้สึกว่าดินฝั่งนี้ จะงามกว่าดินฝั่งนั้นมาละแกนมากเลยเห็นไหม แต่อาจจะ งามก็ได้ใครจะไปรู้ อันนี้คือมะเขือคางกบนะเพื่อนๆนะเนี่ย ก็ ติดดอกก็เห็นไหมเนี่ย ติดดอกกับทุกต้นนะที่มองเห็นนะ นะเพื่อนๆก็จ้องดูเข้า <laughs> บอกเขาอันนี้ก็มะเขือยาวจ้ะนี่ อันนี้งามอยู่มะเขือยาว นี่ก็มะเขือยาว แกนอยู่ นี่ก็มะเขือยาวแกน นู่นก็มะเขือยาว <laughs> บรรยายค่ะ นี่ไง ออกลูกแล้ว ออกลูกไหนออกดอก แต่ไม่รู้จะติดลูกไหม ออกดอกบางทีดอกก็ร่วงไม่ติดลูกไง นี่ ออกดอก แต่ไม่รู้จะติดลูกไหมนะ ไม่ใช่ว่าเห็นดอกเขาปุ๊บคิดว่ามันจะติดลูกมันไม่ติดลูกนะเพื่อนๆบางทีอ่ะมันไม่มีผึ้งมาผสมเกสรมันดอกก็ร่วงจ้ะ นี่ก็ ติดดอก ไม่รู้จะออกผลไหม มีพริกอยู่ประมาณ2กระถางจอยเอามาไว้ในนี้ มันไม่มีพื้นที่ไง เดี๋ยวให้ร้อนจัดๆจอยจะขนไปไว้ข้างนอก อันนี้ ติดลูกดีอยู่จ้ะ มะเขือ ตอแหลแล้วก็มะเขือตอแหลติดลูกดีอยู่ ต้องเด็ดใบเขาออก ไม่งั้นมันจะ ไม่โต เราไม่ได้ปลูกกินใบนะ มีคนบอกว่าใบอ่อมได้ค่ะ เอามาแกงอ่อมจอยไม่กินนะจ๊ะนะ ไม่เอามาอ่อมอ่ะ ไม่เคยกินก็ไม่เอาอ่อม นี่ก็มะเขือตอแหลจ้ะ อันนี้พันธุ์ลูกสีเขียวอ่อน มีไม่กี่ต้นมั้งเนี่ยพันธุ์สีเขียวอ่อนเนี่ย ลูกมะละจอยนี่ก็โอ้ย สุดยอด แกนเหลืองอยู่ เดี๋ยววันนี้จอยจะเก็บสตรอเบอรี่ในสวนไปด้วย จะให้เลื้อยไม่ยอมเลื้อย จะไปทางอื่น ไปเข้าไปดูใน greenhouse อีกอันนึง greenhouse อันนู้น ในนี้ก็ติดลูกอยู่จ้ะ เนี่ย ให้ดูไปหมดเลย ดู วันนั้นเด็ดไปกินกับขนมจีนแล้วจ้ะ 2-3 วันที่แล้วจอยเด็ดเอาไปกินกับขนมจีน อันนี้ก็เด็ดไปกินขนมจีนละ โอ้ติดลูก นี่ติดดอกแล้วเห็นไหมนี่ชื่นใจมากเลย ไอเนี้ยมันจะร้อนกว่ามั้ง นึงอันนี้มันจะติดหรือเปล่าทำไมมันเหี่ยวเอาเหี่ยวเอาอย่างเงี้ยมันจะติดลูกแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเหี่ยว เนี่ย มันเหี่ยว นี่ดอกพริกขี้หนูจอย ซื้อมาจากไอ้ B&Q อ่ะต้นเนี้ยต้นนี้น้องใหม่ให้มา โตแล้ว เริ่มติดได้นี่ เขาเรียกอะไรติดดอก ไอ้นี่ก็เริ่มติดลูกก็จะเนี่ยได้กินอยู่อันเนี้ย นะติดลูกโตพอสมควร ถือว่ามันไม่ร่วงแล้วไง โตขนาดนั้นน่ะ อันนี้ก็ ดอกสีเหลืองนี่ มันไม่ได้กินจ้ะเนี่ย ดึงออก มันจะเน่าเป็นเชื้อราอีก แมงลักจอย งามอยู่จ้ะ มะเขือ เสียงนางตัด หญ้า เพื่อนจอย จอยก็ตัด กุ้ยช่ายได้กระต้าหนึ่งจ้ะนะ กิน ถ้ากินแบบกับผัดไทยก็อร่อยดีเพื่อนๆแต่จอยจะเอาไปทำขนมกุ้ยช่าย เอาแช่ช่องแข็งไว้จ้ะเพราะว่าเนาะถ้าเราไม่ตัดมันก็จะออกดอกอะเพื่อนๆ เราต้องตัดเขาบ่อยๆแล้วเขาจะได้แบบว่าแทงหน่อขึ้นมาอีกเนาะโทษทีนะเพื่อนๆนะสวนติดกันเขาตัดหญ้าจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย